อนุญาตลงไปเวียนหานะทุกคนนะ เสือสมิง แม่เขานั่นน่ะมีเสือสมิง
ค่ะ
มีคนบอกหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไปทำบุญให้เขา ทำสัก1,000วันไหนก็ได้นะ ชำระหนี้สงฆ์น่ะ
ค่ะ
เห็นตู้ชำระหนี้สงฆ์ที่วัดไหม
เห็นค่ะ
ค่อยๆทยอยก็ได้นะจนกว่าจะครบ1,000นะ
ค่ะ
ทำให้จบ
ค่ะ
นะอุทิศให้กับเสือสมิงในตัวของแม่นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเอาเท่านั้นแหละ อาการเขาเป็นยังไง
อาการแม่เขาจะออก อาการโวยวาย
โวยวาย
จ้ะบอก
ดุไหม
ดุค่ะ
ก็เสือสมิงไง เข้าใจความหมายไหม ที่สิงอยู่ในตัวแม่เราเนาะ
เข้าใจ อะไรก็ไม่เอาไม่ยอม
ยอมไหมนะเสือสมิงยอมไหมเสือธรรมดายอมไหม
ไม่ยอม
เสือธรรมดาก็ไม่ยอมไม่ใช่เสือสมิงเสือมีอาคม เข้าใจไหม เคยเห็นไหมดึกๆเนี่ยดูหนังบ้างไหมว่าเขาเรียกไปน่ะกิน เอาเสือสมิงเรียกไปกินน่ะเข้าใจความหมายไหมมันกลายกับบุญแล้วเข้าใจไหม ปล่อยปลา6ตัวนะใครจดใครจด พ่อจดนะ ปล่อยปลาอีก6ตัวซื้อไปในตลาดนะเอาปลาช่อนก็ได้พ่อปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อน6ตัว ไปทำบุญชำระหนี้สงฆ์สัก1,000นะ
ค่ะ
ถ้ามีเงินเยอะก็ทำทีเดียว ถ้าเงินยังน้อยอยู่ค่อยๆทยอยทำ
ค่ะ
นะทำให้จบ
ค่ะ
นะเขาจะได้ไปไม่จบเขาก็ไม่ไป
ค่ะ
เข้าใจไหมอันนี้ผมบอกเล่าเขาแล้ว พ่อเสือสมิงแล้วให้เขารับรู้เขาขอมาอย่างนั้น
ค่ะ
เขาก็บอกไปทำอย่างนั้นให้เขาเข้าใจไหม ไม่ทำเดี๋ยวก็จะเขาจะแพ่งหัวกระบาลเราทุกคน
สวัสดี
รู้ใช่ไหมว่าเขาโมโหเป็นไงอ่ะ เขาจะล่อ
รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนข้างๆรอบข้างหมดเลยนะ อันนี้ใช่ไหมอาการเป็นงั้นไหม
เออมีลูกชายอยู่นะ
โกรธเกี้ยวอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ทำแม่
เอามือเปิดได้ป่ะเปิดไม่ได้
เขาสิงอยู่
ทำอย่างเดียวไม่อะไรก็ไม่เอาสักอย่าง
ใช่ไหมบานเล็กอ่ะ ล็อกเหรอคะเดี๋ยวให้
ดีนะนั่งก่อนนะลุงนะ
ค่ะ
พี่คะนั่งนี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะสลับที่กันได้ไหมคะ พี่เลื่อนไป โต๊ะนี้หน่อยได้ไหมคะ
อ้าวคุณป้าเดินดู
ลุก
ทำบุญให้เขานะ ก็เอาไป
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เฝ้าก็หน่อย
ลุกเองลุกเอง
สิลูกเอาเองดอกมันสิล่มจะเฝ้าจูง
ลองดู
สิลูกเอาเอง
มานั่ง
เดินดูก่อนเป็นไง
เดินยางลองยางดูยางได้บ่ ปวดบ่ขา
เออน้ำใหญ่คือดัก
เดินได้
ก็ย่างไปย่างไปแล้วก็ย่างกลับมา
ย่างไปอยู่
เขาปวดขาค่ะอาจารย์
เออดีขึ้นไหม
ย่างมาทั้งพี่
เดินได้แล้วนี่
จ้ะแม่เขาเดินได้อยู่
เดินปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บเออ
ทั้งพี่ตู้
นะ
มาทั้งพี่มาทั้งอาจารย์สิ
อันมา
กลับเยอะ
ปกติดูตลอดเวลาไหม ดูยังไงเวลาดู
ดู ไม่หนูบอกอะไรไม่รับไม่อะไรเลยแล้วก็ออกอาการงึดงึดงึดอย่างนี้แหละอาจารย์
โอ้ยเมื่อย เมื่อย
เหนื่อยแล้วก็จะขานี่จะปวดตลอด
เอาไปทำบุญให้เขาก่อนสิใช่ไหมไปทำบุญให้เขา
นั่งลงตู้
เออ
นั่งลงใหญ่บอกเหนื่อยค่ะอาจารย์
เออ
เดี๋ยวสินั่ง
นั่งลง นั่งคอยลง
เออ
คอยนั่งลง
ดีแล้วรีบไปทำบุญ
มันสินั่งเองดอกสิค่อยนั่งดอก มันสิล้ม
เออ อายุเท่าไหร่แล้ว
84ค่ะอาจารย์
84ก็แข็งแรงแล้วนะ รีบไปทำบุญให้เขาแล้วกันนะ